ขออนุญาตนะ
เอาอัดไปวิดีโออัดไป
นี่อะไรอ่ะ
อัด
อันนี้ผมไม่ยุ่งนะ เหรียญนะพี่ดูด้วยนะ
อ่า
ขออนุญาตนะ แสดงตัวเป็นเจ้าพนักงานแล้วบอกอย่ายัดยา
อืม
ไม่มันเคยมีไงพี่ผมเลยบอก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
มันไม่ใช่พวก
ก่อน
ผมไม่เป็นไรผมมีกล้องบันทึกไว้ละ
ผม
อ่าอ่า
นี่ผม
อย่ายัดยาคำพูดเมื่อ
นั่นอยู่
อ่าอ่า
กี้ อ่า
ผมไม่กลัวหรอก
ตำรวจยัดยา
อ่า
อันนี้ไม่นั่นนะผมคืนนะ
อ่า
โอเคเดี๋ยวเขาแบบเดี๋ยว
อ่า
ให้ผู้กองเขาดูเดี๋ยวขออนุญาตนะ
คนให้เรียบร้อยก่อนครับคนให้เรียบร้อย
คนหน่อยนะ
อ่า
ก่อน
คุณก็ เกินไปคำพูดคำจา ผมจะเอาตำแหน่ง
ไม่แล้วมันตรวจอย่างนี้มันถูกไหมพี่ผมถามจริง มันถูกไหม
แล้วทำยังไงถึงจะถูกอ่ะ
ไม่
เอา
ผมก็แสดงบัตรอะไรอย่างนี้
ต้องทำยังไงบ้าง
ไม่ถ้าตรวจอย่างนี้เขาเรียกอะไรพี่ผมไม่รู้
อยู่แล้ว อะไรนะ
ไม่ถ้ามาตรวจอย่างเงี้ยมาตรวจถึงหน้าห้องเลย
หน้าห้องไหนไหนห้องคุณอยู่ไหน
นี่
ไหน
อันนี้ตึกนะ
ที่ตึกนะครับ
ที่สาธารณะนะครับ
ที่สาธารณะนะตรงนี้นะ
อ่า
เดี๋ยวเขาจะได้ไปดูที่รถให้
อ่า
เขาจะได้ไปเขาจะได้ไป
ขออนุญาตนะ
คุณบันทึกเลยคุณบันทึกให้เห็นด้วยคุณบันทึกให้เห็นด้วยคุณบันทึกให้เห็นด้วย
อ่า อ่า ตำรวจหน้ารามครับ
เอา
พวกผมเคยโดนจับแล้วอย่างเงี้ยจับเอาไปไถตังค์
เฮ้ย
อืม
เอา
อ่า
คุณได้ยินไหมพยานนะ อันนี้ผม
อ่า
ไม่เป็นไรผมมีกล้องไม่เป็นไรผมรบกวนให้คุณดูแป๊บนึง
ไม่
ผมมีงานอีกครับมาจับมั่ว
ผมไม่ได้จับผมบอกขออนุญาตตรวจค้น
ๆอ่า
ป้องกันรถหายแค่นั้นเองรถคุณไหมอะไรไหม
อ่า
สำเนารถมีไหม
อ่า
แค่นั้น
มี
มาแสดง
แค่นั้นเอง
โอ้จะไปทำงานอีกต้องไงนี่อย่างนี้อีก
ไม่ผมขออนุญาตคุณไงตอนแรกอ่ะขออนุญาต
ไม่ผมมีงานอยู่ครับ
ใช่แต่ผมบอกขออนุญาตตรวจค้นหน่อยนะครับมาเริ่มต้นคุณบอกคุณเอ้ยตำรวจ